นานๆฉันจะได้มาที่สวนของคุณลุงลูคัสนะคะ และแม่น้ำเล็กๆที่ฉันชอบมาแหวกว่ายในช่วงตอนเป็นเด็ก นี่คือต้น banana หนึ่งในหลายร้อยไร่ของคุณลุงลูคัส ว้าว มีรอยพญานาคพาดผ่านไปด้วยค่ะ My mother ถ้าเธอเห็นเธอต้องขอเลขแน่นอน ต้นกล้วยอาจจะหนาแน่นไปหน่อยคุณต้องเดินบุหมอกไปกับฉันค่ะ ฉันได้กลิ่นปุ๋ย ทำไมเขาต้องให้คนสวยๆอย่างฉันมาบุป่ากล้วยด้วย คุณลูคัสเตรียมบูทสูบไว้ให้ฉันแต่เช้า เพราะเขาบอกว่าวันนี้ฝนจะตกและมันจะจื้นมาก โชคดีมากเลยค่ะ ที่ได้บูทสูบคู่นี้ ตอนนี้ฉันอยู่ที่สวนกล้วยขนาดใหญ่มหึมาเต็มไปด้วย banana มากมาย และตอนแรกฉันนึกว่าคุณลุงลูคัสอยากให้ฉันเห็นกล้วยธรรมดาแต่ไม่เลยค่ะ มันคือกล้วยหอมทองหนองบัวแดงใหญ่มาก นี่คือดินแดนทองคำแห่งหนึ่งของจังหวัดชัยภูมิเลยค่ะ เป็นดินแดนที่ปลูกกล้วยหอมทองส่งออกไปยังต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่นที่นี่เป็นพื้นที่ราบสลับกับเนินเขาเตี้ยภูเขาสูงสลับซับซ้อนลักษณะดินร่วนปนทรายทำให้พื้นที่นี้มีความอุดมสมบูรณ์โดยเฉพาะแร่ธาตุโพแทสเซียมที่จำเป็นสำหรับการเจริญเติบโตของต้นกล้วย ว้าว และบรรยากาศดีมากเลยทุกคน วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับคุณลิซ่าค่ะ นอกจากเธอจะแต่งหน้าสวยแล้ว เธอยังแต่งใบกล้วยสวยด้วย สวัสดีค่ะคุณลิซ่า เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ทำงานถึงไหนแล้ว
อ๋อกำลังแต่งใบกล้วยค่ะ
อ๋อทำไมเราต้องแต่งใบมันด้วยคะ
อ๋อเอาที่ใบมันแห้งออกค่ะ
เพื่อให้มันดูดีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เหมือนเรา
ให้แปลงมันสะอาด
นั่นคือคุณลิซ่าค่ะ และนี่คือคุณอลิสค่ะ เป็นศาสตราจารย์ในด้านของการกลบโคนกล้วย ต้องใช้เทคนิคพิเศษอะไรบ้างไหมคะในการกลบโคนกล้วย
เราต้องใช้จอบเพื่อเขี่ยดินเข้าโคนมันเพื่อจะให้หน่อออกมาสวย ให้ฐานแข็งแรง แล้วก็ใช้ใจค่ะ
แล้วก็ใช้ใจ
และก็ใช้ใจค่ะ โอ้ส่วนคุณอเล็กซ่าเธอเจอกับไส้เดือนนะคะ เธอบอกว่าเป็นหมอดินที่ช่วยดูแลกล้วยของเราให้สวยด้วย ช่วยพรวนดินได้ค่ะ อยู่กับความเรียบง่ายและวิถีธรรมชาติ นี่คือพืชเศรษฐกิจกลางหุบเขาอันสำคัญและเป็นของดีอย่างหนึ่งของจังหวัดชัยภูมิ กล้วยหอมทองหนองบัวแดงส่งออกไปยังประเทศญี่ปุ่นค่ะ คนญี่ปุ่นชื่นชอบมาก เพราะนี่คือกล้วยหอมที่คุณภาพดี กัดเข้าไปแล้วคุณจะรู้สึกได้ถึงความแตกต่าง จากการทานกล้วยหอมแบบปกติ ชัยภูมิเราก็มีของดีเยอะแยะมากเลยนะคะเนี่ยฉันไม่รู้มาก่อนเลย
กล้วยหอมทองหนองบัวแดงนะคะ มีความแตกต่างจากหม่องอื่น คือเนื้อแน่นเหนียวนุ่มหอมอร่อย ที่สำคัญคือมีกลิ่นหอมมาก เพราะว่ามันมีสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ คือแหล่งน้ำจะมาจากเทือกเขาพญาฟอนะคะ เป็นแหล่งกำเนิดแร่ทองคำ
กล้วยหอมทองหนองบัวแดงนะคะกับอีกหนึ่งมาตรฐานคุณภาพสินค้าด้านการเกษตร สุดยอดของดีของจังหวัดชัยภูมิมาตรฐาน GAP และสินค้า GI จากหุบเขาแหล่งน้ำเจียงแร่ทองคำเทือกเขาพญาฝออำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ ถ้าคุณอยากทำงานเป็นเครือข่ายฉันแนะนำให้คุณมาทำงานปลูกกล้วย เพราะคุณจะได้ทำงานแบบเคลียร์ ไหนๆก็เข้าสวนของลุงลูคัสแล้วนะคะ เราจะไม่ลักมาสักเครือก็ไม่ได้ค่ะ